Three, two, one, go!
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง mod ที่น้องๆหลายๆคนรอคอยกันมานานมากๆนะฮะในที่สุดมันก็ออกมาในรูปแบบ HD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือ mod vs กับ Sarvente Mid-Fight Masses เป็น ม็อดแม่ชีของเรานั่นเองนะฮะใน mod นี้นะครับเขาได้ทำการอัปเดตนอกจากตัวละครแล้วยังทำการรีมิกเพลงใหม่เกือบหมดเลยนะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะพี่ก็ยังไม่ได้ไปดูที่ไหนมานะครับมาเล่นพร้อมๆไปกับน้องๆเนี่ยแหละครับมา เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พี่ลงนะครับเอาล่ะก็ถือว่าฉลอง 100,000 sub กันไปเลยนะฮะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจมากๆเลยนะครับมาสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode เลยฮะแล้วก็เราอยู่ใน week แรกของแม่ชีนะครับเล่นระดับ Out Alt Alt <laughs> เล่นระดับ Alt นะฮะมีทั้งหมด4เพลงเลยนะครับ Mid Fight Message HD มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
Three, two,
เฮ้ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเล่นเพลงเลย <laughs> เอ้ยฉากอย่างสวย ฉากน่ารักเนอะ กดไม่ยากมากนะ มันใช้ลูกศรชุดเดิมปะ ใช่ไหม น่าใช่ มาดิครับแม่ชี <laughs> เวอร์ชันนี้หัวกลมเชียว เอ้ยเอาว่ะได้อยู่ได้อยู่ แต่เพลงม็อดแม่ชีนี่เพราะทุกเพลงเลยนะ ตอนสมัยนู้นที่มันออกใหม่ๆนี่โอ้โหพี่ชอบมากเลย แล้วก็โดนใจใครหลายๆคนมากๆเลยนะม็อดนี้ เอ้ยทำดีนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ตัวละครพลิ้วเชียว <laughs> มา yeah เฮ้ยมันมีทำนองส่วนนี้ด้วยเหรอ นี่มันเพิ่มมาใช่ไหม เอาอ่ะ มาดิครับได้อยู่ได้อยู่ ไม่ยากมากนะ เฮ้ยเพลงนานมากเอาว่ะ ตึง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  เฮ้ย ปกติเพลงแรกมันไม่ได้นานขนาดนี้ใช่ไหม อันนี้เขาน่าจะเพิ่มเข้าไปนะให้มันแบบ มีการเปลี่ยนแปลงให้ดูไม่ซ้ำซากจำเจ อันนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ชอบฉากนะ
2, 1, go!
มีแสงจากพระเจ้าด้วย เอาอ่ะ วอชิป เอ้ยชอบ เหมือน mod HD เขาแก้บั๊กของ mod Midnight Message ได้ไปด้วยนะ เพราะว่าจำได้แต่ก่อนนี่ mod ตัวนี้มันจะมีบั๊กกดลูกศรแล้วติดไปหมดเลย <laughs> เอ้ยชอบท่าเมื่อกี้น่ารักดี ได้อยู่ได้อยู่ มาดิครับ เอ้ย เอาว่ะ เออ เฮ้ยเกือบพลาดนะเมื่อกี้ เอ้ยรีมิกเพลงของรับเข้ามาด้วยนะ เออ เอ้ย โอ้โหพลาดเลยเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยยากอยู่นะ เออ yeah เฮ้ยได้ว่ะได้ ทำดีนะเนี่ยมอนนี้ ถือว่าประทับใจ อยากเห็นร่างสุดท้ายของนางแล้ว เออ วู้ เอ้ยท้าทายดีอันนี้ เออมาดิครับ <laughs> เอ้ยเข้าใจทำ เหมือนแรปแข่งกันไปเรื่อยๆนะ เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะชอบนะทำดีมากเลย ต่อไปเพลงที่3แล้วนะเอ้ย รับมาเอ้ยรับอย่างเท่ เอาว่ะ เฮ้ยเท่เท่เท่ใช้ได้ใช้ได้แล้วดู girlfriend ดิ girlfriend กลัวอยู่เลย เออ มา เพลงนี้อย่างมันชอบมาก เออ ว้าว เฮ้ย ไอคอนสวยดีนะ ไอคอนลับ Girlfriend ตลกอ่ะ <laughs> เออ มาเลย สังเกตนะฉากหลังเปลี่ยนเป็นสีของรับด้วยนะ เอ้ย กดสนุกดี เออ yeah โอ้โหเกือบพลาดนะจริงๆ ยากอยู่ เออ เออ here we go yeah Woo เฮ้ย จังหวะนี้ จังหวะใหม่ เจ๋งดิ คนทำมอด HD นี่เขารีมิกเพลงใหม่ พอสมควรเลยเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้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  เออ มา Come on มาเลยครับ ขอหนักๆ เออ ชอบนะ จังหวะที่เขากดตัวลูกศรแล้วแบบตัวรับมันมีสีเงาดำๆด้วย เท่ดิ โอ้ย <laughs> เออ มาเลย แต่ละเพลงของม็อดนี้นานดีนะ ใช้ได้ สู้กันแบบเต็มอิ่มจริงๆ โหยากยากอันนี้ยาก เฮ้ยโหดจัด เออ เฮ้ยมันอันนี้ เฮ้ยอันนี้ทำดีมาก ให้100 เต็ม 10เลยเอาว่ะ เออมาเลยรับ เฮ้ยรับในอย่างเจ๋ง yes วู้ มัน เออ ว้าว โหดโหดโหด วู้ ยังไม่จบอีกเยอะ <laughs> อย่างนานเลยเพลงนี้ เออ อ่ะ วู้ เออ เอาจริงๆพี่เริ่มตาลายนะเฮ้ยเพลงนี้นานมาก <laughs> เอาว่ะ โอ้ย ฮะ เอา เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอมาขั้นจังหวะระหว่างที่เราเล่นเพลงกับราฟเลยนะซับแล้วมาอย่างเท่ ดูปีกดิปีกทำอย่างดีเลย ฉากก็อย่างเจ๋งเอ้าทำไมไม่ลูกศรเลย เออ อ๋อนี่ไงมาแล้วเฮ้ยดูท่าดิทุกคน เฮ้ยท่าอย่างเจ๋งเอาว่ะ ปล่อยพลัง โอ้โห โหยากยากยาก เออแต่พี่ชอบที่เขาทำท่ามากเลยนะเจ๋งดิ เฮ้ย เอาว่ะ ลูกศรโหดใช้ได้เลยนะกอสเปล โอ้ย ไม่ได้พักมือเลย เฮ้ย พี่ปวดมือมากเลยเอาจริงๆ <laughs> เล่นมาไม่ได้พักเลย แล้วแต่ละเพลงนี้แบบกดยากๆนานๆทั้งนั้นเลย เอ้ย เฮ้ย เอาว่ะ มา เฮ้ย จังหวะตรงนี้เจ๋ง เฮ้ย เอาว่ะ มา เฮ้ย จังหวะนี้เพราะดี <laughs> เออ มาดิครับ ซาฟ มาเลย เออ แต่ท่านี่อย่างเท่เลยนะ เออ นึกถึงวันพันแมนตัวผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> ที่ใช้พลังจิตอ่ะ ชื่อตัวละครอะไรลืมไปแล้ว อันนี้เราก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ week แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ week ที่2กันเลยนะฮะ นั่นก็คือ week ลับของเขานั่นเองครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะ ไป เอ้ย มาแล้วนะครับ โอ้โห ลูกศรอย่างไว โอ้ เอ้ย ต้องตั้งใจมากเลยนะลูกศรเร็วมาก เอ้ยเข้าใจรีมิกเพลงนะ เอ้ยยากอยู่ยากอยู่ แต่มันดี เออ ทำดีนะเนี่ย เอ้ยทำดีมากเลยชอบชอบชอบ เอาละครับเป็นไงบ้างครับทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Mod vs กับ Sarvente Mid-Fight Masses ในรูปแบบ HD นะฮะก็ถือว่ามันมากๆเลยนะครับซึ่งทีมผู้พัฒนานี้ไม่เพียงแค่เอามาทำการดัดแปลงตัวละครนะฮะแต่เขาได้ทำการรีมิกเพลงใหม่กันด้วยนะครับซึ่งเพลงใหม่นี่สุดยอดจริงๆนะในความคิดของพี่พี่มองว่าเฮ้ยเพลงใหม่ที่เขารีมิกออกมานี่เขารีมิกได้เจ๋งมากๆเลยล่ะซึ่งในตัวเวอร์ชัน HD เนี่ยซึ่งพี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าในเวอร์ชัน HD นี้นะครับเขายังคงคอนเซปต์ของ Mid-Fight Masses หรือ ม็อดแมชี ได้อย่างดีนะในรูปแบบของความท้าทายนะฮะซึ่งทั้งหมด 5 เพลงนี้ถือว่าท้าทายมากๆเลยล่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้แรงๆด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่นะครับอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ